อีก
เอาคือไม่ผู้นับซอยล่ะ
เดี๋ยว จะได้ประกาศยอดให้แล้วก็จะได้บวก
สองต้น
เอาไปเก็บคุณ ราชวิทย์เอาเอกสารเอาหนังสือมาเขียนยอดเด้อเอามันได้ร่วมไปมันจะได้ร่วมไปให้ทางครูบาอาจารย์ก็ได้ต่อยอดเด้
มาอีกแล้วนะคะคุณวาทินีวิสัยหมูพร้อมครอบครัว ยอดของคุณวาทินี 1,140 บาทสาธุ ยอดนะคะของพ่อสับของคุณจันทศรีนะคะพ่อแม่ร่วมจันทศรีนะคะอันนี้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อสำเนียงยอดผ้าป่า909 บาทนะคะสาธุ อันนี้ของคุณ ดาหวันจันลานนะคะดาหวันจันลานพร้อมครอบครัวนะคะยอดทั้งหมด 2,000 บาทสาธุ นับให้เราเลยนับซอยเราเลย นับซอยแม่ เอาผู้ใดแล้วมาพี่เด้อมาใส่ขันบาทพี่จ้า ใครเสร็จแล้วเอามาทางนี้นะคะจะได้ประกาศบุญให้เด้อ
คือว่ามีผู้นับซอย
อันนี้ยอดเงินต้นกลางนะคะ
กองยกก้มไม่มีผู้นับซอย
หนึ่งลำดับที่หนึ่งเงินกลางบวกลงไปเลยเงินกลาง 16,860 บาท
ปานกองโพ้นไม่มีผู้นับซอยบัด
ครอบครัวของครอบครัวแสงจันทร์ 2,120 บาท เอาเขียนตัวเลย แสงจันทร์ครอบครัวแสงจันทร์ อันที่สองครอบครัวแสงจันทร์ ยังไปปนกันเนี่ย เอาโอ้ปาก มาปากโอ้
ตัวนี้บ่นับ
อันไหน อันนี้ของคุณสุเมธคุณสุเมธสิริกัญญาพร้อมครอบครัวนะคะ 1,050 บาทสาธุ ต่อมานะคะของคุณยายน้อย โชติทุ่งนะคะพร้อมครอบครัว300 บาทสาธุ ต่อมาของคุณยายอินจันลานนะคะพร้อมครอบครัว 2,520 บาทสาธุ มีของพ่อเรียมนะคะดงชมพู พ่อครอบครัวแล้วค่ะ 1,780 บาทสาธุ อันนี้สายจากไต้หวันนะคะนำทีมโดยคุณดาวใจ โพนบายนะคะ 6,000 บาทสาธุ พร้อมครอบครัว ยอดผ้าป่า 2,250 บาท สาธุ มาอีกนะคะ ผ้าป่าสายของคุณปาหลัด สิงห์ศักดิ์ พร้อมครอบครัวนะคะ คุณปลัดสิงห์ศักดิ์ ยอดผ้าป่า 2,580 บาท สาธุ เอาท่านแล้วนะคะ ท่านแล้วเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ผ้าป่าของวัดทรงสิริ เขียนแล้วแม่ วัดทรงสิริพัฒนารามบ้านคำปะกั้งนะคะ ยอดผ้าป่าบ้านคำปะกั้ง วัดทรงสิริพัฒนาราม 4,390 บาท สาธุ เอาไปนับช่วยกัน เขียน เอายอดตัวกลมๆ มื้ออื่นสิได้ไปแทง ยอดผ้าป่า ใจเย็นๆ เด้อลูก แต่ว่าผู้แต่งเพลง แต่งเพลงไปเด้อ ข้างล่าง เดี๋ยวก็พอดีแล้วล่ะ เราเสร็จ เพราะว่าเฮาแล้วเราลาพระพุทธเจ้าเนาะ เฮาถวายแล้วแล้ว เฮามีแต่สินับเอายอดซื่อๆ อันนี้สายของประธานคุณโยธิน แสนเทพ คุณโยธิน แสนเทพ พร้อมครอบครัวพร้อมคณะ 2,770 บาท สาธุ สายของคุณสถิต ภักดีสุจิตสุฤทธิ์นะคะ พร้อมครอบครัวคณะนะคะ คุณสถิต 1,080 บาท สาธุ สายของคุณเรืองจิตนะคะ ทุนันทานะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ คุณเรืองจิต 769 บาท สาธุ เอาของคุณยายบอกสาธุ คุณอัศวิน แสนเทพ พร้อมคณะญาติพี่น้องพร้อมครอบครัว คุณอัศวิน แสนเทพนะคะ ยอดผ้าป่า 8,260 บาท สาธุ มาอีกหนึ่งสายนะคะ สายของคุณแม่สมร บุญยรังนะคะ พร้อมลูกหลานญาติพี่น้อง สายนี้ของคุณสมรได้ 6,009 บาท สาธุ เอา ดีใจนะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ได้เห็นบุตรหลาน ตายิ้มแย้มแจ่มใส สวยจากภายในสู่ภายนอก ขอให้ทุกท่านเจริญมั่งเจริญมี เจริญศรี เจริญสุข เจริญในหน้าที่การงาน การศึกษา การค้า การขายเด้อแม่เด้อ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน สู่ผู้สู่คน อันนี้สายของคุณทรงเกียรตินะค จ่าสิบเอกเสกสิทธิ์บัวทองนะคะ พร้อมคณะ 15,150 บาท สาธุ เอาเขียนแล้วเนาะ ไปเอาเขียนเลขบัว เอามาอีกหนึ่งสายนะคะ ผ้าป่าสายจากชลบุรีนะคะ คุณสุรสรเนาะ ล่าทอง พร้อมคณะนะคะ ทีมงาน 49,000 บาท สาธุ ท่านอะไรก็แน่ใจแก อาสายคุณสถิต เมื่อกี้เท่าไหร่คะ สถิต ภักดีสุจิต สถิตของใครเมื่อกี้ 1,000 บ่แม่ พันเลขหนึ่งหรือเลขสอง อ้าว นั่นเพิ่นเอาเขียนไว้ 1,080 บาท บ่มั่นใจว่ามันเป็นเลขหนึ่งหรือเลขสอง